สวัสดีครับ ก็เรียนถึงไปยังแฟนๆผู้ชมทุกท่านด้วย แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักของลูกกบเสียงหวานทุกคนนะครับ ลูกกบจะไปขายของวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 นี้ตรงกับวันศุกร์นะครับ ใครจะสั่งก็ออเดอร์มาได้เลยนะครับ จะขายอยู่ ปทุมนะครับ สระบุรี นครนายก ปราจีน ฉะเชิงเทรา ใครจะออเดอร์อะไรมาก็ทักทายมาบอกได้นะครับ เดี๋ยวลูกกบเสียงหวานจะไปส่งมอบความอร่อยให้ เมนูก็เดี๋ยวจะโพสต์ให้นะครับ เย็นๆหรือไม่ก็จะเป็นพรุ่งนี้เช้า จะบอกว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็สั่งเข้ามาได้เลย เดี๋ยว จะได้รับประทานอาหารอร่อยๆกันนะครับ สวัสดีพี่บุภาย้ำชุตินะครับ สวัสดีคุณบัง คุณบุ้งบุ้งนะครับ สวัสดีคุณสุนิ อยากเป็นลูกค้า อยากจัดให้จังเลยอ่ะ รอแป๊บนะพี่มนตรีกำลังหาลูกค้าอยู่โซน สมุทรปราการน่ะ มันต้องมี ลูกค้าถึงแบบ50ชุดรวมๆแล้ว เดี๋ยวจะไปส่งที่นั่นที่เดียวไม่ได้ไปส่งที่อื่นเลย รอแป๊บนะครับ รอแป๊บนะ สวัสดีนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ ออเดอร์สินค้านะครับ ก็รอวันศุกร์ที่ 1 พฤษภาคมนะครับ ลูกกบเสียงหวานจะไปส่งมอบความอร่อยให้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านอื่นๆนะครับ ก็ สามารถ แนะนำเพิ่มเติมเข้ามาได้ ถ้ามี เขาเรียกอะไรเมนูเด็ดๆเยอะมากมายที่จะ นำเสนอ ลองเสนอผมมาถ้าผมทำได้ผมทำให้ แต่รอบนี้มีหอยลายผัดน้ำพริกเผานะครับ มีแกงมัสมั่นแน่นอนนะครับ ใครอยากทานนะครับ ก็รอชิมได้เลยนะครับ แล้วก็มีเมนู ขนมเป็นของหวานพวก สาคูไส้หมู นะครับ อาจจะมีเปียกข้าวเหนียวลำไยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะบอกทีแล้วกันนะครับ ขอ ดูว่าทำอะไรไหวได้บ้างนะครับ มีนี่ด้วย ขนมถ้วย มีเมนูขนมถ้วยด้วย น่าจะเป็นขนมถ้วยกับขนมใส่ไส้ ขนมสาคูไส้หมู มี2อย่างนะครับ น่าจะมีอันนี้แหละ ขนมถ้วยกับขนมสาคูไส้หมูนะครับ รอทานได้เลย นี่ฮาวคุณแม่สุกรินนะครับ รังสาพิวัฒน์นะ ก็สำหรับลูกค้ารอกันแล้วกันนะเดี๋ยวไปส่งมอบความอร่อยให้นะครับ ยังไงก็ จะเริ่มออกแต่ 7:30 อ่ะ ใครที่จะเอาก็ออเดอร์มาได้เลยนะครับแบบจุกๆเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ